สวัสดีค่ะ วิชาภาษาไทย เรามาเขียนแผนภาพโครงเรื่องกันอีกสักครั้งนะคะ การเขียนแผนภาพโครงเรื่อง เป็นการสรุปใจความสำคัญสำคัญ โดยเรียงลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จะช่วยให้เราเข้าใจเรื่องราวได้ดียิ่งขึ้น การเขียนแผนภาพโครงเรื่องประกอบด้วย หนึ่ง ตัวละคร จะเลือกสรรตัวละครที่มีความสำคัญในเหตุการณ์ อย่างน้อย สาม ตัวละคร สอง ฉากสถานที่ จะกล่าวถึงสถานที่กว้างๆ เช่น ป่า เขา ชายทุ่ง ริมคลอง หนองบึง ส่วนเวลาจะใช้เป็นภาษาพูดมากกว่าภาษาเขียน เช่น เช้า สาย บ่าย ค่ำ จะไม่นิยมเขียนเป็นภาษาเขียนคือ สิบสองนาฬิกา แบบนี้จะไม่ค่อยเขียนนะคะ ข้อสาม ปัญหา คำว่าปัญหาก็คืออะไรคะ นักเรียนก็จับประเด็นว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดมาจากอะไรคะ มีปัญหาอะไร นักเรียนก็เอามาเขียน ต่อไปข้อสี่ เหตุการณ์ การเขียนเหตุการณ์จะเขียนเป็นประโยคสั้นๆ ให้ได้ใจความในแต่ละข้อ โดยเรียงระดับเหตุการณ์ อย่างน้อยต้องเขียนให้ได้ประมาณ ห้า หัวข้อ ถ้า สาม หัวข้อเนี่ย เหตุการณ์นักเรียนบางครั้งเหตุการณ์จะไม่จบ แต่ถ้าเกิดยืดเยื้อเกิน ห้า ข้อไปเนี่ย เหตุการณ์ก็จะยาวเกินไป จับประเด็นสำคัญสั้นๆ ให้จบภายใน ห้า หัวข้อกำลังดีนะคะ เพราะการเขียนเหตุการณ์เป็นการสรุปใจความสั้นๆ เพื่อเตือนความจำในการเล่าเรื่องราว เพราะเวลาเราเล่าเรื่องราว เราสามารถสอดแทรกเนื้อหาเพิ่มเติมเข้าไปได้ ข้อห้า แนวคิดของเรื่อง การสรุปแนวคิดของเรื่องนะคะ ต้องให้สอดคล้องกับข้อสาม คือปัญหา ในเมื่อข้อสาม เราเราเขียนปัญหาว่าอย่างไร แนวคิดของเรื่องก็คือเป็นการสอดแทรกแนวคิดที่ได้จากเรื่องนี้ หรือปัญหาที่เกิดเนี่ยมีวิธีการแก้ไขอย่างไร มีคติสอนใจอย่างไรนะคะ เขียนให้สอดคล้องกับข้อสาม ด้านปัญหา แผนภาพโครงเรื่องเป็นรูปแบบหนึ่งของแผนภาพความคิด มักใช้ในการวางผังโครงเรื่องที่กำลังจะเขียน โดยประกอบด้วยตัวละคร ฉาก เวลา ปัญหา เหตุการณ์ และแนวคิดของเรื่อง จะดำเนินเรื่องไปตามลำดับเหตุการณ์นะคะ หรือใช้ในสรุปในการอ่านเรื่องราวที่จะทำให้เข้าใจมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเรามาเขียนแผนภาพโครงเรื่องตำนานเมขลากับรามสูรกันนะคะ กลางหน้ากระดาษแผนภาพโครงเรื่อง เรื่องบทละครเหกล่อมพระบรรทม เหเรื่องจับระบำ ตัวละคร นักเรียนเขียนตัวละครสำคัญ อย่างน้อยสามตัวละครนะคะ ไล่ลำดับเลยอาจจะเป็นเมขลา รามสูร พระอินทร์ หรือพญามังกร หรือราหูนะคะ ต่อไปฉากหรือสถานที่ เอาที่ไหนคะ ที่บนท้องฟ้า เวลา ตอนไหน ตอนเย็น ปัญหาที่เกิด เหตุที่สองคนแย่งชิงมณี เออ ดวงแก้วมณีกัน ใช่ไหมคะ ตอบว่าปัญหาคืออะไร ปัญหาคือรามสูรแย่งชิงดวงแก้วมณีของนางเมขลา เหตุการณ์ ลำดับเหตุการณ์ การเขียนเหตุการณ์ใช้แบบย่อๆนะคะ เราจะเริ่มตั้งแต่พญามังกรนำลูกสาวมาถวายให้พระอินทร์เลย เริ่มจากข้อหนึ่ง พญามังกรนำเมขลามาฝากไว้กับพระอินทร์ สอง เมขลาแอบขโมยแก้วมณีออกไปเที่ยวเล่นที่ท้องทะเลมหาสมุทรอ่ะได้ สาม รามสูรเข้าแย่งชิงดวงแก้วมณีกับนางเมขลาอ่ะสี่ ต่อว่าอะไรคะ ข้อสี่ เพื่อเป็นการเอาใจพระอินทร์ ซึ่งมีผลที่ว่าจะได้ช่วยราหูเพื่อนรักใช่ไหมคะ นักเรียนก็เขียนไปเรื่อยๆ หรือจะเป็นข้อห้า จึงเกิดปรากฏการณ์ฟ้าร้อง ฟ้าแลบ ฟ้าผ่า ซึ่งเป็นตำนานเล่าขานกันมา ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นปรากฏการณ์ที่นักวิทยาศาสตร์สามารถพิสูจน์ได้ใช่ไหมคะ แต่นี่เป็นเรื่องเล่าต่อๆกันมานะคะ เรียกว่าตำนาน ต่อไปแนวคิดของเรื่อง หรือข้อคิดที่ได้นะคะ แนวคิดของเรื่องต้องเขียนให้สอดคล้องกับปัญหาที่เกิด เมื่อกี้เราเขียนปัญหาว่าเมขลากับรามสูรแย่งชิงดวงแก้วมณีกันใช่ไหม เพราะนั้นแนวคิดก็คืออาจจะเป็น เออว่าไงคะ ต้องไม่ละโมบโลภมากของผู้อื่น หรืออาจจะเป็นว่ารามสูรถ้าอยากช่วยเพื่อนต้องหาวิธีการที่ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน หรือข้ออื่นนักเรียนก็ลองคิดมานะคะ เมื่อนักเรียนเขียนแผนภาพโครงเรื่องเสร็จแล้ว เดี๋ยวเวลานักเรียนจะเล่าเรื่องนี้จริงๆ นักเรียนก็จะเล่าตามเหตุการณ์ที่นักเรียนเขียนมา จะทำให้นักเรียนเนี่ยเล่าเหตุการณ์ได้อย่างไม่ตกไม่หล่น จะจำเนื้อหาได้ง่ายขึ้นนะคะ นักเรียนลองเขียนดูไม่ยากเกินไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเนื้อหาต่อไป สวัสดีค่ะ